สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ วันนี้จะสอนทำอะไร
วันนี้ วันนี้จะสอนทำไข่เจียวกุ้ง
โอเค มืออย่างนี้ เอาเอาถอดแมสมาก่อน ไหน มีอุป
เราต้องเตรียมอุปกรณ์ก่อน
อือฮึ
ก็คือน้ำมัน เอ่อ พริกไทย
อือฮึ
น้ำมัน
น้ำมันหอย
น้ำมันหอย
ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว
ซอส ซีอิ๊วขาว
แล้วก็มี
มีจานสามอันเพื่อเพื่ออันนี้เอามาต่อไข่อันนี้เอามาเอามาสิถ้าเกิดเสร็จแล้วก็เอามาใส่นี่
อ๋อ โอเค เริ่มเลยไหม
เริ่มเลยค่ะ อืมอะไร เฮ้ยมีเปลือกนิดนึงอ่ะ ตอนเนี้ยมีเปลือก เอ๊ะ เอ๊ะ โอ้เนี่ยมัน
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรลูก
มีเปลือก
อืม
ทำไมล่ะ เนี่ย ก็ใช้เปลือกเปลือก
อืม เดี๋ยวเพิ่งตีต่อไข่เสร็จก่อน ต้องแลบลิ้นไหมเนี่ย
อันนี้ไข่สวย เอาหยิบให้ด้วย อุ้ย
โอเค
ล้างมือ
ถัดไปใส่เครื่องเครื่องปรุง
นี่
ซีอิ๊วขาวก่อน หนึ่ง
จริงเหรอ
สี่ฟองก็หนึ่งช้อนนะ สูตรของ look_tal ตาลจะชอบรสนี้ อ่ะ อืม มันก็ไม่เต็ม ไม่เต็มช้อนนะ ช้อนโต๊ะ
ฉันก็
เกือบ เกือบ เกือบเต็มช้อนโต๊ะ อ่ะ แล้วก็ซีนี่ ซอสหอยนางรม หนึ่งช้อน
พอพอแล้ว
โอเค
เฮ้ย
อ้าวตี ดูฝีมือการตีของเธอ ตีเลย เริ่ม
เดี๋ยวกดคนก่อน เดี๋ยว อันนี้มันไม่แตกอะ
ทำไมต้องคนด้วยอะคะ
ก็ก็เพราะว่า
มันเป็นสูตรเหรอคะ
ใช่ เป็นสูตร
แล้วแล้ว เออถ้าเกิดตีเก่งอ่ะ ไข่มันจะไม่หกเลยนะ
เดี๋ยวตักอย่างนี้
เริ่มยัง ผ่านไปหนึ่งนาที
ฮะ
ผ่านไปหนึ่งนาที
สองนาที
โอเค นี่เราใส่กุ้งด้วย พอมันเริ่ม
เพิ่งเห็นเนี่ยเห็นไหมมันยังติดอยู่แล้วต้องคนไปอีก
ซอสมันติดอยู่ใช่ไหม
ใช่แล้วต้องคนไป
อ๋อใส่กุ้งเลย ใส่กุ้งเลยอ๋อเอากุ้งมา เอากุ้งมาใส่
เนี่ยเห็นสีดำ
ผ่านไปสองนาทีครึ่ง สีเริ่มสวย เริ่มเข้าดีแล้ว อ่ะ ใส่กุ้งได้
เดี๋ยวช็อตอันนี้ยังติดอยู่
ไม่เป็นไรลูกอ้อย
ห้ามทำตามนะ
โอเค
ห้ามทำตาม
โอเค
สาธิตให้ดูเฉยๆถ้าเกิดกินแล้วเป็นถ้าเกิดถ้าเกิดกินแล้วจะเปรี้ยว
เอ้ย
โอ้ย
<laughs> อืม
เฮ้ยหก
อ่ะ เบาๆนะ โอเค คนกัน
ให้มันละลาย
อันนี้จะเป็นกุ้งสับนะ กุ้งที่สับไว้แล้วนะ สับหยาบนะ ยาย ยายสับไว้ให้ใช่ไหม
ใช่ ใช่แต่ไว้ให้
เบาๆนะคะ เพราะมันจะมีเนื้อนะคะ เดี๋ยวมันจะหกนะคะ ต้องระวังอะไรบ้าง
ระวังหก ต้องระวังหก ต้องต้องใช้อีอีที่ทำอ่ะที่ทำต้องใช้ที่ทำ
อ่ะตีเร็วตีเร็ว
ก็ ตียาก
ตีเลย
ตียาก
นั่นแหละ ตีงั้นแหละ
เราจะทำอย่างนี้
ตามทำไง
ทำอย่างเงี้ย
บีบี้นะ
ใช่ มันจะได้บี้ คนคน บี้บี้คนคน
แล้วมัน พอมันเริ่มละอะไรนะ
ละลาย
ไม่จับตัวเป็นก้อนแล้วก็ตีได้เลย ตีอีกรอบนึง เร็ว
นี่นี่กระเต้ อันนี้ออกหรือยัง
อืม
ออกหรือยัง
โอเคแล้ว
เอ ไอเนี้ยออกหรือยัง
โอเคนะ
คนไปอีก
ได้แล้ว
เรื่อยๆ
ไฟขึ้นแล้วใช่ไหม
อือฮึ
ฟังก์ชัน
ก็ใช่แบบนี้
โอเคใส่น้ำมันใส่น้ำมันก่อน
ลองดู ฮะ น้ำมันโอ้ยหนักนะใส่ใส่เท่าไหร่อ่ะไม่รู้
นี่ใส่น้ำมันนิดนึงมันจะได้เป็นไข่เจียว นะ
เด็กต้องเอียงเอียง
ได้แล้วได้แล้ว โอเค
อย่างนี้นะ
อือฮึ รอน้ำมันรอน้ำมันร้อนก่อน ใช่ไหมบอกเพื่อนๆดิ
รอน้ำมันร้อนก่อน
แล้วเราจะเช็คยังไงว่าน้ำมันร้อนหรือไม่ร้อนอ่ะ
ก็ก็ถ้า ก็เดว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 นะ
เดี๋ยวพึ่ง เช็คอ๋อ
เช็ค
ดึงดึงชามดึงชามมาใกล้ๆ
เดี๋ยวว่าที่ช่วยยังยังยัง
อย่างนี้มันหมายความว่าไง
ยังได้ได้
ยังไม่ได้ยังไม่ร้อนใช่ไหม
ได้ งั้นก็ เอ๊ะ เอ๊ะทำไมมันทำได้ เนี่ยฉันจะทำอันนี้ก่อน จะทำอันนี้ให้เสร็จก่อน เอ้ยจะทำอันนี้ละ
เพื่อนๆต้องระวังน้ำมันร้อนนะห้ามทำเองนะต้องให้พ่อแม่อยู่ด้วยนะเนี่ย
อือฮึ ใช่ ข้อนี้ได้หรือยังอ่ะ เราจะทอดอันนี้ก่อน
อืมโอเค ร้อนแล้ว
เราจะทอดอันนี้ เอ๊ะ
โอเคอย่างนี้อย่างนี้รู้สึกว่าพอมัน
นี่กับ
มันสู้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 ซ่าซ่าอย่างเงี้ย มันก็แสดงว่าน้ำมันร้อนแล้วนะโอเคพร้อมเท
อือฮึ
เทเบาๆนะคะ
ค่ะ โอ้ เดี๋ยวขอช้อนหน่อย
<laughs>
เจอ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 
คนโบราณบอกว่าตอนทำกับข้าวห้ามร้องเพลงนะ
ทำไมอ่ะ
น้ำลายมันจะกระเด็นลงไปในอาหาร
โอ้ยพ่อ
เป็นไง กระเด็น แม่ครัวก็ต้องโดนน้ำมันกระเด็นบ้าง
ก็อะไรมันปุดๆเนี่ย
อืม
ทำไมอ่ะ
แบ่งครึ่งเลยนะ แบ่งครึ่งได้นะ
อือฮะ
แบ่งครึ่งได้ อืม
เฮ้ยพ่อบับเบิ้ลพ่อจิ้มไหม น่ะเดี๋ยว มันไม่แตกอ่ะ
ตอนกลับนี่ต้องให้พ่อช่วยนะ look_tal ตาลทำอะไรไม่เอา
อร่อย
ตาลดูนี่
หืม
นี่เธอจะพลิกแล้ว ทุ่ม
พริกไทย นี่
ถัด ถัดไปต้องใส่อะไร
พริกไทย
สูตร look_tal ต้องใส่พริกไทยด้วย ตำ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 
เพราะถ้าถ้าเกิดต่ำๆมันจะร้อนนะ
อ๋อ ถ้าสูงไปมันก็ปลิวมาเดี๋ยวโดนเข้าจมูก ทั่วยังทั่วยัง
เฮ้ยทำไมมันบิดไม่ได้
แข็งแรงหน่อย
ปกติจะทำอย่างเงี้ย เนี่ยมันกระเด็น
อ้าว จะกลับแล้วนะ
อือฮะ อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอะไรของพ่อเนี่ย
<laughs> sorry
พ่อ
sorry
โอ้ย
มีคนบ่น มีคนบ่น มีคนบ่นฉัน
เอสะปะกะลักลักลักเอา เอสะลัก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 
อ่ะ ใส่พริกไทยอีกด้านหนึ่งใช่ไหม
ได้
เอาบิดเร็วๆ ทำไมแล้วแม่ครัว ตรงนี้มั่ง ระวังแขนด้วย ถืออันนี้พ่อหน่อย ถืออันนี้ให้พ่อหน่อย โอเค ขอชามหน่อย
อยากเอาก็เอาไป
<laughs> เสร็จแล้ว หอมไหม
หอม
ไหน โอ้ย ตา ตาขาวไปเลยอะ
เสร็จแล้วค่ะ
โอ้ น่ากินมากเลย
นี่ให้ดูใกล้ๆเลยดูใกล้ๆได้ มาแล้ว
เสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้ว
ชิม
เป็นยังไง
อร่อย